จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเจอคนหน้าเหมือนดาราแต่ไม่ใช่ดาราเว้ยและเขาเป็นใครแค่คิดก็สนุกแบ๊ว
ตามด้วยไหมจ๊ะ
นั่นไงจำได้ด้วยครับ
เหมือนชยามิตรชัยเลยพี่
เขาหาว่าหนูเป็นดารา
ลูกสาวไม่ได้เป็นดาราค่ะ ใช่ค่ะ
เอาความความความชามเหี่ยวคำเช้าคำขาวความคำ
เอาผ้าไม่ง่ายกว่าเหรอ
เดี๋ยวพี่จะวิสัยทัศน์ไม่ดี
ตำไทย
แตงตำแตง
แดง
พริกเม็ดเดียว
พริกเม็ดเดียวแม่คุณนั่นมันทั้งถุงเล็กนิดเดียว นั่นนั่นมันจะใหญ่ได้ไหมเนี่ยเขย่าขนาดนี้
บอกพี่หนูจะเซ็ตกระจกนะคะ
พี่หนูจะเช็ดกระจกกันนะ
หนึ่งสองสาม
เขาบอกว่าพี่ถีบเขาแรงเกิน
ทั้งความฮาป่วนเกียนซ่าบ้าบ้องหนักมากแบบนี้เจอกันได้ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีทางช่องแปดที่นี่ที่เดียวครับในรายการดาราล้อกันเล่น ดาราล้อกันเล่น